ต่อมานะครับผมจะมาแนะนำการเปิดปิดตัวเครื่อง Setting ต่างๆนะครับผมการเปิดปิดตัวเครื่องก็แค่กดปุ่ม power on นะครับค้างไว้ หรือกดปุ่ม power off ค้างไว้ถ้าเราต้องการปิดนะครับผม ปุ่ม home ด้านหน้าย้อนกลับนะครับ setting นะครับผมเพิ่มหรือลดเสียงนะครับ เรามาดูการ setting กันครับกดปุ่มรูปเฟืองที่หน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับผมหรือกดรูปเฟืองตรงนี้ก็ได้ ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับผมโอเคครับ เรามาดูConnection ต่างๆนะครับ เรามีทั้ง Android HDMI HDMI 1 2 แล้วก็ DP นะครับ ก็คือ Display Port Type C VGA แล้วก็ OPS นะครับ ผมขออนุญาตไปเร็วๆนะครับ ตัวนี้นะครับผม ต่อมาครับการ setting ทั่วไปนะครับ ในเรื่องของเสียงครับ ในเรื่องของเสียงเราสามารถจะ mute เสียงตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจากรีโมทก็ได้นะครับ หรือเพิ่มลดเสียงตรงนี้ได้เลย smooth มากๆเลยนะครับผม ต่อมานะครับในเรื่องของตัวภาพนะครับผม เราสามารถเพิ่มและลดแสงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับผม หรือใช้ความสามารถของตัวเซ็นเซอร์นะครับผม ก็คือ Auto Backlight นะครับผม ตัวนี้ก็คือจะ dim แสงให้เราอัตโนมัตินะครับผมเห็นไหมครับ จะวิ่งขึ้นมาเองนะครับ ถ้าเราปิดมันก็จะค้างตัวนี้ไว้ แล้วผมก็เพิ่มแสงนะครับ อันนี้ผมเพิ่มสุด เปิดตัวนี้ปุ๊บเขาก็จะ dim แสงโดยวัดจากแสงรอบๆ อัตโนมัตินะครับผม ต่อมาครับ เรื่องของ Air Ionizer นะครับผม ก็คือตัวเซ็นเซอร์การวัดอุณหภูมิต่างๆ ความชื้นสัมผัสต่างๆ ว่าเราจะใช้ด้วยกันไหมพวกนี้นะครับ ต่อมา Network ครับ Network ก็คือ 1 ก็คือแบบสายแลนนะครับผม แบบ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ Wireless Hotspot นะครับผม Wireless Hotspot คือเครื่องตัวนี้สามารถจะเปิดเป็น Hotspot ปล่อยสัญญาณตัวเองได้ เวลาไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือต้องการจะ connect กับเครื่องโดยตรงโดยสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้ก็สามารถปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ให้กับuser ส่งภาพส่งอะไรต่างๆขึ้นมาได้นะครับ ต่อมาครับ ในตัวของตัว device ก็จะมีการ setting ค่าต่างๆ setting display custom source name application set storage advanced set email account นะครับผมแล้วก็ set ไมค์นะครับว่าสมมติถ้ามีไมค์ต่อเพิ่มเข้ามาจากช่องด้านนี้นะครับผมจะเลือกใช้ไมค์จากตัวเครื่องเองหรือใช้ไมค์ภายนอกนะครับผม แล้วก็ System ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันที่เวลานะครับ ภาษานะครับ เรามีหลายภาษามากๆเลย สามารถจะเปลี่ยนได้ทั้งภาษาไทย มีประมาณทั้งภาษาไทย ภาษาจีน ญี่ปุ่น มีประมาณ 26 ภาษานะครับ ต่อมานะครับผมเซตตัว Startup หรือการ shutdown นะครับ set floating tools ครับผม แล้วก็ดู cert ต่างๆนะครับ การ clone setting แล้วก็ factory reset ตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็อื่นๆเกี่ยวกับเครื่องในการอัปเดตตัวเครื่องของเรานะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆและเร็วๆนะครับผม